สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลย สวัสดีทุกคนในยามเช้ามืดนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมีเสมอเสมอ เข้ามาแล้วนะวันนี้ทุกคนคงจะเห็นเนาะว่ามันมีดราม่าลุกลามใหญ่โตมาหลายวันแล้วเกี่ยวกับเรื่องของทนายตั้มแล้วก็เศรษฐีนีอย่างพี่อ้อย จนกระทั่งตอนนี้มีการขยายผล แล้วก็มีการลุกลามไปที่คู่กรณีอีกหลายๆคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นศึกของสื่อ ไม่ว่าจะเป็นศึกของเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นศึกของทนาย ตอนนี้เรียกได้ว่ารอบด้านกันไปหมดเลย เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้วเพื่อนๆอยู่ทีมไหนกันเอ่ย บางคนถึงขนาดที่สละเรือกันเลยนะคะ เรียกว่าไม่ติดตามกันเลย เพราะว่ามีการไป take side มีการไปเข้าข้างกัน เพื่อนๆคิดอย่างนั้นหรือไม่ สามารถร่วมกันแชร์ความคิดเห็น สามารถแสดงความคิดเห็นในมุมมองของตัวเองได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า หลังจากที่ทนายตั้มได้เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ไม่ได้ออกมาให้ผู้คนได้พบเห็นหรือว่าได้สัมภาษณ์ ก็ทำให้สื่อหลายๆเจ้าได้กระพือข่าวว่า ทนายตั้มนั้นอาจจะหลบหนีไปแล้วก็ได้ มีการชี้เป้าด้วยนะคะว่า อาจจะหลบหนีไปเส้นทางธรรมชาติทางจังหวัดจันทบุรี อันนี้เป็นคำพูดของทางเพื่อนเก่า ของทนายของคุณอัจฉริยะที่ออกมาเล่นละครหรือยังไงก็ไม่ทราบ วันนั้นเพิ่งจะมีการจูบปากนะจับมือกันในรายการโหนกระแส แล้วก็สัญญานะคะว่าจะไม่หักหลัง ไม่ฟ้องร้อง ไม่แทงข้างหลังอีกต่อไป แต่พอมาณวันนี้มี่ไม่แน่ใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้ตามเขาตลอด ไม่แน่ใจจริงๆนะว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆทางคุณอัจฉริยะก็ไปแจ้งความ ไปให้ข้อมูลไปแฉเกี่ยวกับทนายตั้มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้เรางงมากว่าอะไรมันทำให้เหตุการณ์มันถึงได้เป็นแบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะทนายตั้มก็ได้มาแถลงการโดยที่ว่าพกพาความเครียดมาด้วย มีอารมณ์โกรธด้วยนะคะ หลายๆคนก็เรียกได้ว่าเก็บทรงไม่อยู่ เก็บอาการไม่อยู่เลยเกิดความเกรี้ยวกราด เพราะว่าขนาดทางสื่อนะขอสัมภาษณ์ยิงคำถามไปทางทนายตั้มก็ไม่ตอบคำถามนะคะ โดยกีดกันออกไปเลยว่าสำนักนี้ไม่ขอตอบคำถามไม่อนุญาตให้สัมภาษณ์ ส่วนทางด้านของทนายเดชาก็อยากจะช่วยเพื่อน ก็เลยออกมาแถลงข่าวบางส่วนที่เป็นข้อมูลของทางทนายตั้มโดยมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าในพื้นที่สื่อนั้นมีแต่ข่าวของเจ๊อ้อยกับทางคุณสนธิที่ได้กระพือข่าวอยู่เพียงฝ่ายเดียว โดยมองว่าประชาชนควรที่จะมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ถึงข่าวของทนายตั้มด้วยเช่นกัน เพื่อเป็นการตัดสินทั้งสองฝ่าย ดังนั้นหลังจากที่ทนายเดชานะคะได้ออกมาให้ข้อมูลดังกล่าว ก็ทำให้เจ้าพ่อสื่อยักษ์ใหญ่อย่างคุณสนธิได้ออกมาฟาดแบบรัวๆเลยนะคะว่าเป็นการเลือกข้างหรือว่าเป็นการช่วยเพื่อน เป็นทนายสีเทาเหมือนกันหรือไม่ มีส่วนแบ่งในตัวเลขที่มีการฉ้อโกงไปหรือไม่ ทนายเดชาท้าสนธิอยากแฉเชิญเลย ส่วนตัวไม่มีเรื่องอะไรนอกจากขี้เมา อวยทนายตั้มแถลงครบทุกประเด็น มีหลักฐานพร้อมสู้ ไม่อย่างนั้นก็คงจะหนีไปแล้ว ซึ่งทนายเดชาก็ออกมายอมรับนะคะว่าหลังจากที่ทนายตั้มได้ออกมาแถลง เกมจะเปลี่ยนไปทันที เรียกว่าตำรวจนั้นเหนื่อยหนักกว่าเดิมแน่นอน ทนายเดชาท้าสนธิอยากแฉเชิญเลย ตนเองนั้นไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสีเทา ยืนยันว่าตัวเองนั้นทำในสิ่งที่ถูกต้อง และก็ไม่ได้เป็นการ take side ทนายตั้มแต่อย่างใด ทนายตั้มจะผิดจะถูกศาลจะเป็นคนตัดสิน ไม่ได้อยู่ที่นักข่าว ไม่ได้อยู่ที่สื่อ ทนายเดชาระบุว่าการที่ทนายตั้มได้ออกมาปรากฏตัวก็แสดงว่าทนายตั้มพร้อมที่จะต่อสู้คดีแล้ว เตรียมทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนการที่ทนายตั้มได้ออกมาปรากฏตัวเร็วกว่าที่หลายๆคนได้คาดคิดนั้น ทนายเดชามองว่ามีกระแสข่าวรายงานออกมาว่าจะมีการออกหมายจับทนายตั้ม ทนายตั้มอาจจะเห็นก็เลยทำให้ทนายตั้มนั้นออกมาปรากฏตัวเพื่อเบรกหมายเรียกหมายจับทุกอย่าง โดยส่วนตัวนั้นมองว่าการปรากฏตัวในครั้งนี้มีความหมายอย่างแน่นอน คือเตรียมความพร้อมมานานแล้ว เตรียมไม้เด็ด เตรียมหลักฐานในการขึ้นมาต่อสู้ ซึ่งอย่างที่ตัวเองเคยได้บอกไปแล้วว่าก่อนหน้านี้ทนายตั้มนั้นมีการเตรียมการสู้คดีมาอย่างยาวนาน มีทีมทนายที่ไว้ใจได้เอาไว้ต่อสู้คดี โดยตนนั้นมองว่าถ้าทนายตั้มพยานหลักฐานไม่เพียงพอ หรือว่าไม่พร้อมสู้ไม่ไหว ก็น่าจะหลบหนีไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับบอกว่าการแถลงข่าวของทนายตั้มถือว่าค่อนข้างที่จะตอบคำถามได้ครบถ้วนทุกประเด็นทั้งที่มาของเงิน 71 ล้านบาท ที่มาของเงิน 39 ล้านบาท รวมถึงรถหรูอย่างรถเบนซ์ นอกจากนี้การให้สัมภาษณ์ของทนายตั้มยังเหมือนมีท่าทีว่ายังไม่ค่อยอยากที่จะตอบคำถามที่มีความกระทบกระเทือนจิตใจของเจ๊อ้อยอยู่ ถึงขนาดที่ได้พูดว่าพยายามที่จะพูดไม่ให้พี่อ้อยนั้นเสียหาย ก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่อง 39 ล้านบาทที่มีการเชื่อมโยงไปถึงสแกมเมอร์ด้วย ทนายเดชาก็มองว่าปกติในฐานะของคนที่เป็นผู้ต้องหาเวลาจะตอบคำถามอะไรก็ต้องระมัดระวังคำพูดด้วย ยิ่งทนายตั้มนั้นเป็นทนาย ย่อมที่จะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ส่วนแนวทางของคดีหลังจากนี้ ทนายเดชาระบุว่าอยู่ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่า ว่าจะมีการออกหมายจับหรือไม่ พร้อมกับบอกว่าถ้าหากดูการสัมภาษณ์ของทนายตั้มจะเห็นได้ชัดเลยว่าทนายตั้มนั้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เมื่อถามว่าจะมีหมายจับออกมาหรือไม่ ส่วนตัวทนายเดชามองว่าน่าจะมีการออกหมายเรียกหรือไม่ก็หมายจับ เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีอาญา แต่การที่ทนายตั้มได้ออกมาปรากฏตัว ก็อาจจะมีการระงับหมายจับไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนที่มีการสอบสวนเจ๊อ้อยอย่างมาราธอน ทนายเดชามองประเด็นนี้ว่าการสอบสวนหรือว่าสอบปากคำนานขนาดนี้ แสดงว่าน่าจะเป็นการให้การในเรื่องเดียวกัน แล้วเจ๊อ้อยนั้นก็กลับไปกลับมา สอบสวนแล้วทำให้เกิดความงงงวย และเชื่อว่าพนักงานสอบสวนน่าจะเกิดความไม่มั่นใจอย่างแน่นอน จึงต้องสอบไปสอบมา ซึ่งปกติแล้วถ้าสอบปากคำ 2-3 ชั่วโมงก็น่าจะรู้ผล แต่การที่มีการสอบนานขนาดนี้ แสดงว่าต้องพบความผิดปกติบางอย่างของเจ๊อ้อยหรือเปล่า ให้การที่ไม่ตรงกันหรือว่าให้การแล้วดูมีเงื่อนงำ จึงอยากจะให้กลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของคดี 71 ล้านบาท มองว่าเจ๊อ้อยนั้นจะต้องชี้แจงให้ชัดเจนว่า 71 ล้านบาทตอนที่ไปทวงกันเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไร ยื่นโนติสไปเรื่องอะไรกันแน่ เจ้าหน้าที่จะได้ตั้งข้อหาได้ถูก แล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าพยานหลักฐานที่มีอยู่นั้นไม่เพียงพอแล้วก็ไม่ชัดเจนที่จะตั้งข้อหากับทางทนายตั้มหรือไม่ ส่วนที่มีการมองว่าถ้าเงิน 71 ล้านบาทนั้นเป็นการให้โดยเสน่หา ทนายเดชากล่าวว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ตอบได้ยากว่าเงินดังกล่าวนั้นให้ทนายตั้มเพราะสาเหตุอะไร เพราะจำนวนมันเยอะแล้วก็ให้หลายครั้ง ทนายตั้มมองว่าเรื่องของตนเองไม่ได้เข้าข่ายของการฉ้อโกงอย่างแน่นอน อันนี้ทนายตั้มยืนยันอย่างชัดเจน และทนายตั้มก็ขยายความด้วยว่าเป็นการให้เงินโดยที่ว่าไม่มีข้อผูกมัด ไม่จำเป็นต้องใช้คืน ดังนั้นหากผู้เสียหายมีเอกสารหลักฐานว่าทนายตั้มนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้เงินคืน ก็ขอให้เอามาแสดง ส่วนในกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีการอุ้มเลขาเบียร์ไปสอบปากคำ เรื่องนี้ทนายเดชามีข้อมูลว่าเลขาเบียร์นั้นเป็นคนสนิทของทนายตั้มจริง รู้ข้อมูลหลายอย่าง แต่ไม่ถึงขนาดที่จะต้องซัดทอดมาถึงทนายตั้ม หากเข้าข่ายของการฉ้อโกงเป็นปกติธุระหรือไม่ ทนายเดชามองว่าข้อนี้ไม่น่าจะเข้านะ ยกเว้นว่าจะไปหลอกลวงหลายคน จึงทำให้มีองค์ประกอบการกระทำความผิดที่ยังไม่ครบถ้วน ส่วนจะเป็นกระบวนการหรือไม่ก็ต้องไปดูที่พยานหลักฐานว่าเป็นอย่างไร ส่วนตัวมองว่าหมายจับน่าจะมีนะ ทนายตั้มเมียทนายตั้มพี่เมียโดนหมด ที่เส้นทางมันไปเชื่อมโยงถึงกัน เมื่อถามว่าคดีนี้หากไม่มีอะไรเกิดขึ้น หากไม่มีข้อมูลเป็นจริง สามารถจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ทนายเดชาตอบว่าก็เป็นไปได้นะ ก็ต้องรอดูทางทนายตั้มว่าจะสามารถให้การหักล้างกับเจ๊อ้อยผู้กล่าวหาได้หรือไม่ ส่วนคำถามที่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะเป็นไปได้ไหมว่ามีใบสั่งให้จัดการกับทนายตั้ม ทนายเดชากล่าวว่าก็อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะว่าปากดีมีคนจองกฐินอยู่เยอะเหมือนกัน ก็น่าจะมีศัตรูเยอะ เพราะว่าไปร้องเรียนในเรื่องต่างๆมากมาย จึงอาจทำให้ทนายตั้มนั้นตกเป็นเหยื่อของการเช็คบิลในการล้างแค้นส่วนตัว ส่วนกรณีที่มีการกล่าวถึงทนายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ที่เป็นเพื่อนในกลุ่ม Dream Team ด้วยกัน ทนายเดชามองว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็สนิทกันนะ อาจจะเป็นเพียงแค่แซะกันเล่นๆหรือเปล่า ซึ่งพอมีดราม่านี้ขึ้นมานะคะ หลายๆคนก็มองว่าแสดงว่าจะต้องมีการแตกหักกันอย่างแน่นอน ถึงได้แซะทางทนายรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว ซึ่งตอนที่ไม่ได้ฟังเองก็รู้สึกตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าโอ้ทำไมฟาดกันแรงขนาดนี้ อันนี้เป็นเรื่องของส่วนตัวไปแล้วด้วย ในเรื่องนี้เพื่อนๆได้รับฟังแล้ว เพื่อนๆคิดว่าทนายตั้มมีอารมณ์อย่างไร มีความรู้สึกต่อทนายรณรงค์อย่างไร รู้สึกโกรธ รู้สึกโมโห จากการแถลงของทนายรณรงค์หรือไม่ ที่บอกว่าตัวเองนั้นมีเขา สำหรับการแถลงข่าวของทนายตั้มในครั้งนี้ ทนายเดชาก็มองว่าส่วนใหญ่ก็ทำได้ดีแล้วนะคะ ในการออกมาหักล้างข้อกล่าวหาทุกอย่าง ทุกอย่างมันก็คงจะเป็นไปด้วยเรื่องของพยานหลักฐาน โดยส่วนตัวทนายเดชาได้มองว่าทนายตั้มพลาดเป็นอย่างมากที่ไปทะเลาะกับสื่อ ถือได้ว่าเป็นการขาดสติทำให้เป็นการเพิ่มศัตรูในครั้งนี้ด้วย ตอนนี้ศัตรูเก่าศัตรูใหม่รวมทั้งสื่อมวลชนสหบาทาเล่นงานทนายตั้มจนแทบไม่มีที่ยืนในสังคม ทนายตั้มนั้นเติบโตมาจากโซเชียล เติบโตมาจากการใช้ประโยชน์จากสื่อมวลชน แต่ณวันนี้กลับไปพูดในลักษณะของการดูถูกสื่อมวลชน โดยเฉพาะคุณพุทธอภิวรรณถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดพลาดอย่างมาก การไม่ควบคุมอารมณ์ในขณะที่ให้สัมภาษณ์ เช่น กรณีไม่ให้ดาวแปดแฉกนั้นสัมภาษณ์ ส่วนตัวผมมองว่าถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติสื่อมวลชน และไม่ควรที่จะใช้คำว่าถูกสื่อนั้นคุกคาม โดยทนายตั้มได้มีการระบุถึงกลุ่มไลน์แล้วก็ระบุไปเลยว่าขอให้คุณพุทธอภิวรรณนั้นหยุดคุกคามในชีวิตส่วนตัว ส่วนคุณพุทธได้ย้อนถามว่าจำได้ไหม ผมพูดถึงความดีของคุณในวันที่มีกระแส ลั่นคนบริสุทธิ์ใจเขาไม่มีแผล เขาก็เลยไม่กลัวสื่อไง
ก็ต้องบอกครับว่าผมมาโดนคุกคามจากทีวีช่องหนึ่งเยอะมาก เข้าไปที่บ้านนะครับ แล้วก็ไปถามถึงเรื่องผมอยู่ไหมอยู่กี่คนลูกทำอะไร ผมว่ามันเป็นการคุกคามเกินไปนะครับ ผมก็เลยตัดปัญหาครับ ปิดเบอร์นั้นเลยนะครับ ก็เลยไม่ใช้นะ แต่ผมก็อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหน ผมไม่ได้ใช้เครื่องนั้นแล้วครับนะ แต่ยังไม่ต้องออกกันหรอกครับนะ เดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวกลับไปเลิกให้คุณพุทธนะครับเริ่มมาคุกคามในชีวิตส่วนตัวผมก่อนนะครับ
ครับผมก็ต้องชี้แจงตรงนี้ว่า เราและทีมข่าวไม่เคยไปคุกคามอะไรทนายตั้มเลย ทนายตั้มจำได้ไหมเวลาทนายตั้มมีประเด็นอะไร ทนายตั้มยังอยากให้สื่อไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวที่อยู่ตรงข้ามทนายตั้มไม่ใช่เหรอ และทำไมวันนี้พอทนายตั้มมีประเด็นทำไมทนายตั้มกลับตั้งคำถามถึงกับการทำงานหน้าที่สื่อว่าไปคุกคามทนายตั้ม ทนายตั้มจำได้ใช่ไหมผมเนี่ยกล้าการันตีว่าผมน่าจะเป็นช่องแรก ๆ ที่พูดถึงความดีคุณในวันที่คุณเจอกระแส ทนายตั้มลืมไปหมดแล้ว เพราะวันนี้ทนายตั้มเหมือนทนายตั้มที่ผมไม่เคยรู้จัก เหมือนทนายตั้มที่หัวร้อน
ก็ฟาดกันไปฟาดกันมาแบบรัวๆเลย ส่วนทนายเดชาก็ไม่แพ้กันนะคะ หลังจากที่ได้ออกมาแถลงการหรือว่าออกมาให้ความคิดเห็น ที่ใครหลายๆคนได้มองว่าเป็นการช่วยเพื่อน เป็นการเลือกข้างเพื่อน ถึงขนาดที่ออกมาด่าทอหรือว่าประกาศที่จะเลิกติดตามกันเลยทีเดียว หาว่าเป็นทนายหน้าเงิน ทนายที่ไม่ได้เห็นถึงความยุติธรรม ส่วนในกรณีที่นายสนธินะผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการได้ออกมาระบุว่าจะมีการออกมาแฉทนายเดชานั้น ทนายเดชาไม่หวั่นนะคะ บอกอยากแฉแฉไปเลย เชิญ นี่ก็รอดูอยู่ตนเองไม่ได้มีเรื่องอะไรให้แฉ นอกจากเป็นทนายขี้เมาก็แค่นั้นเอง ตนเองนั้นไม่เคยมีประเด็นของความสีเทา ไปเกี่ยวข้องกับการตบทรัพย์ใคร ไม่มีเมียด้วย มีแค่หมา4ตัว ถ้าอยากแฉก็เชิญเลย
ก็ยินดีนะครับใครจะแฉก็เชิญเลยนะครับผมทนายสายเมานะครับไม่ใช่ทนายสายโกงนะครับ ผมไม่เคยเกรงกลัวใครอยู่แล้วนะครับใครจะลบก็ลบเลยครับใครจะแฉก็แฉไม่มีปัญหานะครับ นะผมไม่สนใจนะฮะมีสื่อในเครือผู้จัดการเขาบอกว่าเดชาไม่แคร์สื่อผมเนี่ยเป็นคนแคร์สื่อการที่ผมจะดังได้ก็ต้องมีสื่อ วันนี้ผมก็เรียกสื่อตั้งประมาณ16ช่อง มาฟังการแถลงข่าวของพี่เดที่สำนักงานนะครับ16ช่อง ถ้าพี่เดไม่เจ๋งจริงไม่เจ๋วจริงนะ น้องๆสื่อมวลชนทุกช่องไม่มาฟังพี่เดพูดพี่เดแม่งก็ต้องมีของดี และจะบอกว่าผมไม่แคร์สื่อได้ไง นะถ้าบอกว่าผมไม่แคร์สนธิเป็นไปได้ คนสายเมาไม่ใช่คนสายขี้โกง ใครจะแฉจะอะไรตามสบายครับ ไม่มีอะไรที่ทำผิดกฎหมายนะเต็มที่เลยครับผมไม่เคยโกงธนาคารไม่เคยโกงแบงค์ไม่เคยอะไรต่าง เงินก็ของตัวเองซื้อไวน์กินเอง ไม่ได้คดได้โกงหลอกลวงชาวบ้านเข้ามา ใครจะบอกว่าผมกลัวสนธิผมไม่เคยกลัว ไม่เคยสนใจนะครับอยากแฉอะไรก็แฉนะแต่ถ้าผมเสียหายเดี๋ยวผมก็พร้อมจัดการนะครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยพูดหรอกชอบทำไม่สนใจแล้วนะครับว่าคุณจะเป็นใครอะไรไง บอกว่าอะไรเนี่ยผมไปช่วยคนชั่วนะช่วยคนผิด นะช่วยทนายตั้มอะไรต่าง ทนายตั้มเป็นเพื่อนผม ทนายตั้มก็ยังไม่ใช่คนผิดศาลยังไม่ตัดสินถือเป็นผู้บริสุทธิ์ถามผมช่วยทนายตั้มไหมไม่ได้ช่วย ทนายตั้มมีทนายความอยู่แล้วทีมเขาต้องมีทั้ง 4-5 คน เขาวางแผนในการสู้คดีมานานแล้วผมก็นำข้อมูลในส่วนของทนายตั้มมาแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบเพราะทุกวันนี้ก็มีแต่การรายงานข่าวจากคุณสนธิอยู่คนเดียว แล้วก็ปล่อยทีละคลิปทีละคลิป EP 1 EP 2ผมก็เอาของคุณทนายตั้มมาปล่อยบ้าง หนึ่งเป็นผู้กล่าวหาอันนี้เป็นผู้ถูกกล่าวหา เพราะฉะนั้นข้อมูลไม่ตรงกันคุณสนธิจะมาว่าผมได้ไง อย่าไปผูกขาดความถูกต้อง เนี่ยอย่าผูกขาดและคนอย่างผมไม่เคยเกรงกลัวใครบอกได้เลยนะครับจะทำอะไรจะแฉอะไรได้แล้วผมไม่ใช่ทนายตั้ม ไม่เคยโกงลูกความไม่เคยอะไรต่างๆไม่มีแผลอะไรเลย นะคุณตรวจสอบได้เต็มที่เลย คนอย่างผมตรงไปตรงมานะและที่สำคัญเป็นคนรักพี่รักน้องรักเพื่อนฝูง ไม่ว่าจะเลวจะชั่วยังไงก็รัก นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าไปช่วยกันปกปิดความชั่วหรืออะไรไม่เกี่ยว ส่วนทนายตั้มสมมุติว่าทำผิดก็ติดคุก ก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าไม่ทำผิดก็รอดคุก นี่นะครับ นะเป็นวันที่ทนายตั้มออกมาปรากฏตัวที่กองปราบ เกมเริ่มเปลี่ยนเพราะอะไร เพราะทนายตั้มไม่ได้หนีครับหลายคนปล่อยข่าวครับ เต้าข่าวมั่ว หลบหนีบ้างอย่างนั้นอย่างนี้บ้างอะไรต่างๆย้ายบ้านย้ายอะไรต่างๆข้อเท็จจริงปรากฏชัดเจนว่าทนายตั้มนอนอยู่บ้านเขา มีตำรวจ6นายจากกองปราบไปเฝ้าทางเข้าหมู่บ้านเขาแล้วเขาก็เดินมากองปราบโดยไม่ต้องแจ้งหมายข่าว แล้วก็ให้สัมภาษณ์ประมาณ15นาทีทำให้เกมของคดีเปลี่ยนแทนที่วันนี้จะมีข่าวออกหมายจับก็ไปไงยกเลิกการออกหมายจับไปเอาทราบมาว่าวันอังคารจะออกหมายจับทนายตั้มโผล่ไม่ออกหมายจับเพราะทนายตั้มพูดชัดเจน ปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องเงิน71ล้านโดยบอกว่าเป็นเรื่องการให้โดยเสน่หาหรือให้โดยไม่จำเป็นต้องคืนน่ะฝ่ายตำรวจก็ต้องไปคิดให้รอบคอบก็ในเมื่อเขาปฏิเสธแล้ว นะคุณไปกล่าวหาว่าฉ้อโกงคุณต้องไปหาหลักฐานมาว่าฉ้อโกงยังไงหลอกลวงยังไง หลังจากนั้นต่อมาเงินอีกประมาณเท่าไหร่39ล้านไปกล่าวหาทนายตั้มกับพวก ไปฉ้อโกงอีก เงิน39ล้านอะไรต่างทนายตั้มบอกว่าอะไรมันเป็นเรื่องของสแกมเมอร์ นะมีการหลอกลวงผู้เสียหาย ก็จบอีกหลักฐานมีอะไรถึงทนายตั้มไหมไม่มี เพราะการดำเนินคดีในชั้นศาลเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานไม่ใช่ว่าออกคลิปเป็นวันๆวันนี้ EP 1 EP 2 EP 3ช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ71ล้านเขาก็ปฏิเสธ ประเด็น39ไม่มีพยานหลักฐานเกี่ยวข้องเขาเลย เงินทองไม่ได้เข้าบัญชีเขาเลย จบ เหลือประเด็นรถเบนซ์พูดง่ายๆเข้าใจง่ายเลยรถรุ่นนี้ไปดูราคาตลาดเลยจะรู้ว่ารถคันนี้ราคาประมาณ 11-12 ล้านไม่ใช่ 7-8 ล้านตามที่มีคนเต้าข่าว ตกหมดทุกประเด็น แล้วก็ไปนำเสนอข่าวบอกรถเบนซ์ทนายตั้มรับเงินสดไป13ล้านหรืออะไร หลังจากนั้นก็เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ไม่ยอมเอาเงินไปจ่าย ก็เป็นความเท็จอีกปรากฏรถนั้นเป็นชื่อของผู้เสียหายคือจตุพรตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไงโกหกหมด ต่อไปบอกว่าเอารถเบนซ์ไปให้จีนเทาเช่าปรากฏก็เป็นไงทนายตั้มปฏิเสธว่าไม่ได้เอาไปให้จีนเทาเช่า จนกลายเป็นสื่อนี้ไปให้สัมภาษณ์ทางช่อง7วันนี้บอกว่าอะไร สันนิษฐานว่าคิดว่าเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเป็นไง ข่าวบิดเบือนทั้งนั้นผมได้แหล่งข่าวจากแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจบอกว่าพนักงานสอบสวนพยายามสอบสวนปากผู้เสียหายหลายครั้งหลายหนเพื่อให้แน่ชัดว่า ตกลงการให้โดยเสน่หาเรื่องการยักยอกเรื่องการผิดสัญญา นะครับหรือการฉ้อโกงเพราะคำให้การคำพูดต่างๆนั้น ยังไม่สอดคล้องกับพยานเอกสารและแชท รวมถึงเส้นเงินเท่าที่ผมทราบมาก็เลยต้องสอบไปสอบมาสอบไปสอบมาสอบอยู่นั่นแหละ นะครับคดีฉ้อโกงไม่มีคดีไหนแล้วจะมาสอบเยอะแยะขนาดนี้ก็แสดงให้เห็นว่าไม่รู้ว่ามันจะเข้าคดีอะไรแน่จะเป็นฉ้อโกงยักยอกครับหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้น วันนี้เกมเปลี่ยนทนายตั้มมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหเขาสู้คดีแล้ว นะสื่อพวกนั้นก็ปล่อยข่าวทนายหนีออกนอกประเทศไปทางจันทบุรีบ้างหนีไปมาเลเซียบ้างอะไรต่างๆไปไงโกหกหมดเลย พี่น้องประชาชนที่เคารพเวลาเราติดตามข่าวสารเนี่ยเราอาจจะเกลียดทนายตั้มเรามองว่าทนายตั้มเป็นทนายสีเทาบ้างอะไรบ้าง นะแล้วก็มีสื่อบางสื่อก็นะโอ้โหซัดเขาเต็มเหนียว มันก็ทำให้เขาก็ดูแย่แต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาถูกหรือผิดนะแต่กำลังอธิบายว่าเวลาศาลจะตัดสินเขาดูจากพยานหลักฐานในสำนวนไม่ใช่ดูจากน้ำลายเพราะฉะนั้นเขาปฏิเสธทุกอย่างอย่างที่ผมบอกนะเขาวางแผนในการสู้คดีมาอย่างดีเขารอว่าเมื่อไหร่จะออกหมายเรียกเมื่อไหร่จะออกหมายจับเพราะฉะนั้นนับแต่วันนี้เกมเปลี่ยน และเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะดำเนินคดีเรื่องฉ้อโกงปกติธุระหรือฟอกเงินอะไรต่างๆก็ไม่ใช่เรื่องง่าย กองปราบจะต้องสืบสวนสอบสวนให้ลึกมากกว่านี้ มันเข้าองค์ประกอบความผิดข้อหาอะไรฉ้อโกงเนี่ยต้องมีเจตนาตั้งแต่แรกเลยในการโกงแต่ถ้าเป็นเรื่องของการร่วมลงทุน แล้วทำไม่ได้ตามที่คำมั่นสัญญามันก็จะกลายเป็นผิดสัญญาทางแพ่งมันก็ไม่ใช่ การฉ้อโกงร่วมลงทุนมันมีกำไรและขาดทุนอย่างนี้ ไม่ทำตามสัญญาก็ผิดสัญญาร่วมลงทุน ยกเว้นไปให้คำมั่นสัญญาว่าเอาเงินมาลงทุนเท่านั้นเท่านี้แล้วจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนแน่นอนการันตีไอ้แบบนี้อาจจะเป็นฉ้อโกงได้เพราะถ้าทำไม่ได้มันก็จะกลายเป็นเรื่องการหลอกลวงแต่พี่เดย์แคร์สื่อนะ อย่าไปหลงเชื่อสื่อเครือผู้จัดการบอกพี่เดย์ไม่แคร์สื่อถ้าไม่แคร์สื่อจะเรียกสื่อมาทำไมวันนี้ตั้ง16ช่อง แน่นสำนักงานทุกครั้งไม่ว่าคดีอะไรนะครับตอนนี้ผมก็ยังรับผิดชอบคดีสำคัญที่เป็นข่าวอยู่หลายคดีอยู่ และจำเป็นต้องแคร์สื่อเพราะ ถ้าไม่แคร์สื่อถึงเวลาเรียกสื่อสื่อจะมาหรือ ต้องให้เกียรติสื่อต้องดูแลสื่อนะครับดูแลหมายถึง ให้ความเข้าใจนะครับน้องๆลูกๆหลานๆทั้งนั้นนะพี่เดย์เป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นใครจะบอกพี่เดย์ไม่แคร์สื่อไม่มีครับ สื่ออยากจะมาหาผมอยากมาสัมภาษณ์พี่เดย์ไม่อยากฟังความข้างเดียวอันนี้เขาบอกผมนะ ถ้าฟังคุณสนธิพูดอย่างนี้ต้องฟังพี่เดย์พูด มันจะได้ฟังให้ครบถ้วนส่วนใครจะไม่ชอบผมก็ผมไม่ได้ว่าอะไร นะครับ FC บอกไม่ต้องอ่านคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ผมก็จะไม่อ่านครับก็ขอบคุณมาก FC ที่ให้กำลังใจผม
จบไปแล้วนะคะสำหรับความมั่นอกมั่นใจของทนายเดชาในการต่อกรกับสนธิลิ้มในครั้งนี้ แล้วยืนยันเลยว่าไม่ได้กลัวกลัวที่ไหนอะถ้าอยากแฉก็เปิดมาถ้าอยากเกิดก็เปิดมาแต่ว่านี้สนธิเขาก็ดังอยู่แล้วอะเนาะในคดีนี้นะคะมีแต่คนแซวว่าหรือว่าพี่อ้อยนั้นจะหนีเสือปะจระเข้ เพราะตามความจริงนะเรื่องราวในอดีตของสนธิลิ้มทุกคนก็คงจะทราบไม่มากก็น้อยเอาเป็นว่าหลายๆคนก็รู้สึกเป็นห่วงนะคะว่าพี่อ้อยนั้นจะเจออะไรบ้าง บางคนมองด้วยซ้ำว่าในสิ่งที่พี่อ้อยพูดนั้นไม่น่าจะเป็นความจริง 100% น่าจะมีอะไรมากกว่านั้นมันน่าจะมีเงื่อนงำหรือว่ามีใครสอนให้คุณอ้อยนั้นได้พูดอะไร แล้วในสิ่งที่ทนายตั้มได้ปัดตกทุกกรณีที่ได้ออกมาแถลงนั้นก็ยิ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะว่าสรุปแล้วคดีนี้จะโอละพ่อหรือเปล่า เพื่อนๆล่ะคะได้รับฟังความรอบด้านแล้วคิดเห็นอย่างไร คุณอยู่ทีมไหนอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ